อ่ะคุณผู้ชมดูข่าวเช้าช่องวันต้องทันเล่ห์เหลี่ยมมิจฉาชีพนะ ยุคนี้สมัยนี้เนี่ยมันใช้เทคโนโลยีเข้ามาหลอกลวงนะล่าสุดเนี่ยแหมทำตัวเหมือนตำรวจแต่ไม่เนียนครับ
เปิดกล้องด้วยเหรอครับ
อ่าเปิดต้องเปิดนะครับ
โอ้โห ตื่นเต้นจังเลยครับ ไม่เคยคุยกับตำรวจเลยครับ
เปิดกล้องด้วยนะครับ
ครับ
ครับ อ่าผมขออนุญาตบันทึกภาพนะครับหันลงมา
อ่ะคือ เห็นภาพไหมคุณผู้ชม
เออ
คือเป็นภาพเหมือนตำรวจอ่ะ
เปิดกล้องด้วยเหรอครับ
ครับ
อา นี่ไง มีเครื่องแบบตำรวจเลย
เออ แหมน่าจะซูมน่าจะซูมให้เห็นใกล้ๆนิดหนึ่งนี่เออนี่เป็นภาพหน้านิ่งๆแต่ปากขยับ
นี่ไง เฮ้ย ตัวก็นิ่งเลยนะ
ตัวก็นิ่งทุกอย่างนิ่งหมดเหมือนไม่มีลมหายใจด้วยซ้ำแต่ปากขยับได้
ครับ
เพราะคนร้ายใช้แอปพลิเคชันพูดอะไรปากจะขยับขมุบขมิบตามนั้น
อ๋อ
อ๋อ จอยนึกว่าเน็ตกระตุก
ไม่ใช่
<chuckles>
เออคนร้ายเอาภาพตำรวจมาใช้
เออ
แล้วโทรหาคุณนนท์คุณนนท์ได้รับโทรศัพท์จากผู้หญิงคนหนึ่งเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์
ครับ
บอกคุณนนท์ คุณไปเช่ารถยนต์ที่บางแสนแล้วฝ่าด่านผิดกฎหมายนะตำรวจเนี่ยต้องให้เสียค่าปรับ จากนั้นคนร้ายที่เป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ก็โอนสายบอกอ่ะคุณนนท์คุยกับตำรวจหน่อยแล้วก็มาเป็นไอ้คลิปนี้เลย จู่ๆหน้าตำรวจก็โผล่มานั่งตัวแข็งๆทื่อๆแต่ปากขยับได้คุณนนท์บอกเฮ้อ หลอกผมไม่ได้หรอกผมรู้ตั้งแต่ต้นแล้วมันต้องเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์แน่ๆแต่อยากจะอัดคลิปนี้มาให้คนอื่นได้ดูกัน
ครับ
เขาก็บอกว่าให้ให้ผม add ไลน์เขาไปแล้วผมบอกอ้างั้น add add ของผมมาก็ได้เดี๋ยวผมให้ไลน์ผมไป แล้วเขาก็ add ไลน์ไปแล้วเขาเหมือนเขาบอกว่าเนี่ยจะได้เชื่อใจนะว่าเป็นตำรวจจริงๆเดี๋ยววิดีโอคอลกัน
อืม ครับ
แล้วเขาก็พยายามให้ผม เหมือน พอวิดีโอคอลเสร็จใช่ไหมครับเขาก็ เอ่อผมก็บอกเขาว่าทำไมหน้านิ่งจังเลย แล้วเขาก็เลยตัดสายผมไปครับเขาก็โทรมาอีกครั้งนะครับแต่ผมก็แกล้งทำเป็นไม่รู้เรื่องอะครับ ก็ยังคุยต่อไปเรื่อยๆครับ
อืม
แล้ว
ครับ
แล้วเหมือนเขาจะพยายามเอาบัตรประชาชนผมไม่ได้ครับ เขาบอกเนี่ยส่งบัตรประชาชนมาเลยส่งบัตรประชาชนมาเอาบัตรประชาชนมาอะไรเนี่ยครับผมคิดว่า
ครับ
มัน ตำรวจเขาคงไม่ไม่โทรมาแจ้งข้อกล่าวหาเราทางโทรศัพท์อะครับผมก็เลยแบบถ้ามีเรื่องแบบนี้มาผมก็เลยไม่ไม่เชื่อตั้งแต่แรกแล้วครับ
เออมันต้องอย่างนี้
อา
อืม
อยากให้คนดูช่องวันได้รู้สึกเอ๊ะแบบนี้
ครับ
ว่าแปลกๆเออให้คิดแบบคุณนนท์แบบนี้ว่าตำรวจเขาไม่โทรมาบอกเรื่องของค่าป่งค่าปรับหรือว่าออกใบสั่งทางโทรศัพท์หรอกซึ่งจริงนะครับทางผู้กำกับของพื้นที่สภ.เมืองชลบุรีก็บอกเหมือนกันว่า ไม่มีนโยบายนะต่อให้คุณทำผิดอะไรยังไงก็แล้วแต่เนี่ยไม่มีการโทรไปหาแล้วบอกให้โอนเงินหรือว่าจ่ายเงินค่าปรับมาแน่ๆไม่มีแบบนี้เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมผมย้ำนะครับว่าตอนนี้มิจฉาชีพมันเริ่มใช้แอปพลิเคชันเริ่มใช้เทคโนโลยีเข้ามาหลอกลวงมากขึ้น
ครับ
เพราะฉะนั้นดูข่าวเช้าช่องวันทันเล่ห์เหลี่ยมพวกมิจฉาชีพกันด้วยนะครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมจัดทีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ